อย่างก็คือปัญหาหนักอกหนักใจของพี่น้องที่นี่ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะที่เป็นแม่เป็นเมีย นั่นก็คือเรื่องยาเสพติด นะคะ เพราะว่าการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่เนี่ยสูงมากนะคะ สูงมากทั้งๆที่มีเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดนะคะ แต่ว่ายาเสพติดก็ยังซื้อขายกันได้ง่ายๆ
ปีหน้าเนี่ยปีห้าห้าเนี่ยกระบวนการแล้วก็คือเอาร่างกฎหมายที่เราทำกันไว้เนี่ยไปให้ชาวบ้านดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเห็นด้วยไหม ถ้าเขาเห็นด้วยเราก็ร่วมกันลงชื่อตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญบอกว่าประชาชนหนึ่งหมื่นชื่อสามารถเสนอกฎหมายได้
แล้วเราอยู่มาได้ถึงแปดปีคนตายไปห้าพันกว่า แล้วบาดเจ็บเกือบสองหมื่นเนี่ย รัฐบาลไหนยังเฉยอยู่ได้เนี่ยต้องไล่ทิ้งแล้ว